พวกอันอันนี้ก็ซูมเข้าไปเบิ่งเอาซูมเอา
My God
ซูมเอา เห็นเห็นแล้วไง สวัสดีนะสิ เอาเลยเอาเลย เอาเลย ฟังเอ้ย ฟังนะ อืมอืม
เฮ้ยยิ้มเปื่อยๆ
มันเปิดได้เหรอ เปิดได้ปะ
ได้ หรือว่าเขาต้องออมท่านนี่เขาแล้วนะ
หือ
เปิดได้ปะ
ได้
ว่าไงลูก ว่าไง มีแพ้ด้วยนะคะ
มาลิ
มีม้ามีกระหลอบกระหลอบ
ดูมา
ลิดดูนี่
เอามันออกได้นี่หว่าต้องพ่อเขาล็อก
อุ้ย เขารีบย่างพอมันมามันจะออกไปชนเฮา เขามาถึงทางอยู่แบบนี้นะ
ดูก่อน มันก็ ได้ ไม่สนใจ แม่ลูกแบ มึงนะ
ฮัลโหลกล้อง
อุ้ยมีกระต่าย มีกระต่ายด้วย
Rabbit Hi
นาลิเห็นมาลูก ฮะตัวยังวะ ตัวอะไร ตัวอะไรจ๊ะ
เอา
เอามันออก
เอานั่นแต่มันหายใจอยู่
ฮะ นอนรับหรือเปล่า
แมวหลุยกระต่าย
กระต่ายเหรอไปเบิ่งเลย หยุดวิดีโอไว้จ้ะ เลื่อนอันนี้ออกด้วยล่ะเลื่อนรอ
อุ้ยกระต่ายน้อย
รอ
ใช่
เอามันรุดออกไปอ่ะ
หนูน้องหลุดออกมาแล้วลูกลูกมาพี่แล้วพี่เจ้ากลับบ้าน อุ้ยไปแล้ว <laughs> ทุกคนเราเจอกระต่ายน้อยด้วยนะ
แล้วมันรุดออกมาเลย
นั่นถ้ามันโตหน่อยก็มูเลยดิ
ล้างงู
ว้าว snake
นี่เพิ่งลอกคราบเลยอ่ะ
อุ้ยนี่ไม่หรอกสัญญาณ
อะไรงูหลามเผือกมาสั้น ลามมาถ่ายใกล้ๆ ขอดูหน่อยค่ะเพิ่นหัวตะลอกคราบเพิ่นเลยบ่ตีนต่อ ลอกคราบใหม่ๆเลย เห็นปะ
เห็น
ซูมกล้องเข้าไป
นะคะกระดุกกระดิกได้อยู่นะคะ เป็นสลามค่ะ ไม่ใช่งูเขามาวางไว้เฉยๆนะคะทุกคน <laughs> อู้น่าเขาว่ามันจะออกจากกรงโอ้ยบอลสิอันนี้มันกรงหนู
วาย ล็อบเตอร์ วิว มันออกแหละสงสัยเขาเจ้าบ่เห็น เอาก็บ่เห็นหัวคนต้นก็โคตรดีตัวนี้ เนาะโคตรดีเนาะ เบิ่งนะจ้า อืมไปก็ได้ค่ะ อุ้ยแฮมสเตอร์เหรอ อืมตะมุตะมิมากเลย
อุ้ยฟังเสียงน้องสิคะทุกคน
มาลิ เดี๋ยว มาลิเดี๋ยว เฮ้ยฟิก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 
นี่ตัวนั้นกินหญ้าไม่สนใจเพื่อนเลย ตัวนี้ก็จะเอาเขาไปอยู่ด้วย
เฮ้ยนี่ นี่ ไปดูข้างในกัน อุ้ยนกกระจอกเทศซาร่าดูสิ ต่อไป เขาให้เข้าไปบ้าง
บอ ในนกกระจอกเทศไร เฮ้ยเขาเขาต้องเขาตรงนั้นหรือเปล่า พี่คะหนูเห็นกระต่ายมันหลุด
เอ้า ตอนนี้ขึ้นอยู่ข้างนอก
อือ ไม่เป็นพยานด้วย มันจะว่าไรจิกเข้าหมดนะคือในคลิปนะ
บ่ล่ะ
โอ้ยมีสัตว์หลายพันชนิดมากเลยนะคะทุกคน
อยู่ข้างในคืออะไรอย่าง
อันไหน
ข้างในนู้น
เต่าไง
ไม่ดิ
เต่าก็มี
ไม่ ก็ไอ้นี่แหละหนูมันเดินอยู่
นกกระจอกเทศ นี่นะคะ โอ้ยนี่คอยาวมากจะฉกเราตอนไหนก็ไม่รู้
วายวายอา อาล่ะ ถ่ายรูปดิ
อืม
ถ่ายวิดีโอไปเออ อืม มันต้องมีนก
ว่าเราต้องเอาอย่างสักอย่างไปแล้วเพราะว่าเราสามารถแตกได้อาหารหนึ่งอย่าง
หลาย
แรกเอาอย่างดี เขามีสองใบ
มีอาหารปลาอาหารนกอาหารแกะ ปลาคาร์ฟมีนกกระจอกเทศมีแกะมีนกแก้วครับนกเต่ากระต่าย
นกกระจอกเทศอันไหนคะ เออเอาเอาให้นกกระจอกเทศหน่อย
อันหนึ่ง
จะได้ถ่ายคลิปใกล้ๆ
อันไหนก็ได้ค่ะ
ผักบุ้งครับ
มันมีกระต่ายน้อยหลุดออกจากกรง
อืมช่างมัน
ตัวนึงตัวน้อยๆหนึ่ง
มันเข้าเลย
เอา ไว้ ไว้
นี่นะคะ เราก็จะมาเอาอาหารไป
ไว้
อีกชนิดหนึ่งนะคะทุกคน
ไว้ ไอ้เราเห็น
เอาไปให้ปลาดีกว่าปะ
นี่เลยนี่ไงล่านี่
เดี๋ยวเอาไปให้ปลานะ
อุ้ยข้าวอีกเยอะเลยค่ะ
อันนี้ปลาใช่ไหมคะ นี่นะคะทุกคน
ลาลานี่ ลาดู
ว้ายตัวใหญ่มาก
กลัว
ไม่กอด ฮะ
จับกันดีๆเด้อ
กันนั่น
เบิ่งเบิ่งมันวันนี้นะถ่ายเอาเจ้าของ
โบขอบอขอ
เฮ็ดให้เบิ่งแหน่ได้บ่คะ
มันที่บอกนี่มาเลย
ฮะ บ่กล้าจับ